อัญมณีศิลป์ทองคำลงยา ไข่ทองคำแพงที่สุดหนึ่งเดียวในโลกจาก Fabergé ในโลกของศิลปะและความหรูหรา มีผลงานเพียงไม่กี่ชิ้นที่สามารถสะกดสายตาได้ทุกยุคสมัย หนึ่งในนั้นคือไข่ทองคำ Fabergé สัญลักษณ์แห่งความงาม ความรัก และความศรัทธา ผลงานที่เกิดจากมือช่างศิลป์ในราชสำนักรัสเซีย ที่ส่องประกายอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของโลกไม่เคยเลือนหาย ต้นกำเนิดของ Fabergé เริ่มขึ้นในปี 1842 ที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก โดยปีเตอร์ คาร์ล Fabergé ช่างทองผู้มีพรสวรรค์ในการหลอมรวมศาสตร์แห่งอัญมณี ไม่เพียงสร้างเครื่องประดับ แต่ปีเตอร์ คาร์ล Fabergé ได้สร้างเรื่องราวที่สวมใส่ได้ และผลงานอันยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาคือ The Imperial Easter Egg หรือไข่ที่ระลึกวันอีสเตอร์ ของขวัญแห่งรักจากพระเจ้าซาร์สู่ซารีนาพระมเหสีที่เปลี่ยนเครื่องทองให้กลายเป็นศิลปะนิรันดร ตำนานไข่ Fabergé เริ่มต้นในปีคริสตศักราช 1885 เมื่อซาร์อเล็กซานเดอร์ที่ 3 ทรงสั่งให้คาร์ล Fabergé สร้างไข่ทองคำขึ้น เพื่อมอบให้จักรพรรดินีมาเรียในวันอีสเตอร์ ไข่แรกที่สร้างคือ Hen Egg ภายนอกลงยาสีขาวมุก ภายในซ่อนลูกไก่ทองคำและมงกุฎเพชร ความละเอียดอ่อนและความหมายของมันคือ ชีวิตและความรักที่กำเนิดใหม่ ความงดงามของ Fabergé อยู่ที่เทคนิคที่ไม่มีใครเทียบได้ การลงยาหลายชั้นทำให้แสงสะท้อนผ่านผิวทองอย่างมีชีวิต ทุกชั้นของสีถูกเผาอย่างแม่นยำด้วยอุณหภูมิควบคุม ทุกเส้นของทองถูกขัดและประกอบด้วยมือ งานแต่ละชิ้นใช้เวลานานนับเดือน เพื่อให้ผลลัพธ์งดงามสมบูรณ์ในทุกองศา แต่ละผลงานไข่ทองคำลงยามีเรื่องราวในตัวเอง Coronation Egg ไข่ในวัน ราชาภิเษกแทนรักนิรันดรของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองและพระมเหสีอเล็กซานดรา Rosebud Egg สื่อถึงการเริ่มต้นใหม่ Winter Egg ทำจากคริสตัลใสสะท้อนแสงเหมือนหิมะของรัสเซีย Fabergé ไม่เพียงสร้างวัตถุ แต่สร้างความทรงจำอันมีค่า ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคทองแห่งศิลปะ หลังการเปลี่ยนแปลงของจักรพรรดิรัสเซีย แบรนด์ Fabergé หายไปจากเวทีโลกกว่า 80 ปี จนกระทั่งศตวรรษที่ 21 ตำนานก็หวนกลับมา Fabergé ได้รับการฟื้นฟู ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยจิตวิญญาณเดิมของคาร์ล Fabergé และผลงานยังคงเทคนิคโบราณ การลงยา การฝังอัญมณี และกลไกความประณีตเหมือนเดิม แต่ผสานแนวร่วมสมัยให้เข้ายุคใหม่ ของสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษผู้มีรสนิยม ศิลปะแห่ง Fabergé คือการเฉลิมฉลองความงดงามที่ไม่มีสิ้นสุด จากหัวใจแห่งราชสำนักรัสเซียสู่เวทีโลกในวันนี้ ทุกไข่ทองคำคือตำนานที่ยังมีชีวิต Fabergé เปรียบดัง ศิลปะ แห่งความสวยงามที่เป็นนิรันดร์ Fabergé The Art of Eternal Beauty วันนี้เราอยู่ที่บูติก ของบัชโท ที่เกสรวิลเลจชั้นหนึ่ง พบกับ แบรนด์ ชั้นนำของโลก Fabergé หรือที่รู้จักกัน ในนามไข่ทองคำลงยาที่แพงที่สุดในโลกและหายากที่สุด ด้วยฝีมือของช่างอัญมณีระดับชั้นครู เป็นนักศิลปะที่ถ่ายทอดกันมามากกว่า 150 ปี คาร์ล Fabergé ถือกำเนิด ในราชสำนักรัสเซีย และมีชื่อเสียงตั้งแต่บัดนั้นด้วยผลงานบรรลือโลกของเขาไข่ทองคำค่ะ และไข่ทองคำที่บัชโทได้นำมาในวันนี้ให้เราได้ชม สิ่งที่สำคัญก็คือว่า นอกจากไข่ที่ปิดแล้วสำคัญกว่านั้นคืออะไรจะซ่อนอยู่ในไข่ เป็นของขวัญที่มีค่าและของขวัญที่ทรงคุณค่า ซึ่งสามารถจะสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ที่ได้รับไข่ทองคำเป็นของขวัญเสมอ ที่เห็นเปิดอยู่ด้านหน้านี้ ก็จะมีไข่ที่เราเห็นเป็นรูปภาพ เป็นไข่ที่เป็นมงกุฎเป็นไข่ที่เป็นราชรถ เป็นไข่ที่มี Clover ใบที่นำมาซึ่งความโชคดีมีทั้งหมด 4 กลีบ ที่ปิดอยู่นี้ที่ซ่อนอยู่ก็คือ Lady Bird หรือแมลงแห่งความรัก แมลงที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสุข และที่ปิดอยู่นี้อีกใบหนึ่ง ถ้าเปิดมาก็จะเจอผึ้งน้อย ทั้งหมดทำด้วยทองคำลงยา 27 ขั้นตอนกว่าจะสำเร็จมาเป็นไข่อัญมณีศิลป์1ใบนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีสัญลักษณ์แทนไข่ที่เป็นแหวนที่เป็นกำไล และที่ไม่ใช่ไข่แต่เป็นอยู่ใน Collection Imperial ที่มีมาตั้งแต่อดีตโบราณดั้งเดิม เป็นต่างหูใน Collection Imperial ค่ะ น่าสนใจมาก ที่เราได้เห็นผลงาน Collection แบบนี้ในประเทศไทย GG Treasure จากคุณค่าสู่ความสุข